ความภาคภูมิใจของพวกเรา
ครับผม
three Go and the Ball นะครับผม
ครับผม
โอ้สุด
เดี๋ยว
พี่พี่พี่
ยอดเลยฮะ
ฮะ
เมื่อกี้
พี่ไล่เมื่อกี้พี่ไล่เขาออกไปไหมเหรอ
ได้ยิน เออ
ไล่ออกบ้าบอคอพอกอะไร
เฮ้ย
ไม่ได้ไล่เลย
อันนั้นมันเป็นอันนั้นเป็นโรคเป็นโรคเป็นโรค
เขาร้องเพลงดีขนาดนี้ต้องอยู่แก๊งเราดิครับภูมิใจ
เออ
กลับมาแล้ว
หน่อยกลับมาแล้วครับ
ใช่แก๊งเรามีแต่ความดีงามอยู่แล้วนะครับ
โอ้โห
แน่ใจเหรอครับคุณที่ผม
สม
แน่ใจครับ
ได้ยินข้างเวทีมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับเมื่อกี้
ทำไมครับ
บ้าบอคอพ่ออะไร
เฮ้ย แบบนี้แหละเราเป็นแก๊งเดียวกันเนี่ยสมแล้วที่ผม
ใช่ครับ
train เขามาดี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน คือคุณ train เขาให้ร้องเพลง
ครับ
พี่เจนนี่
ฮะ
ขอบคุณมากเลยครับผมที่ไม่ได้เจอพี่
ดีมากไอ้น้องเอ้ยน้อง้
โอ ย
เมื่อกี้นี่ไม่ได้ขนาดนี้เลย
ดีมากน้อง
สบายใจก็เล่น
อ่ะ
ขอบคุณมาก
เอ้
เออ
ครับ
ย ครับผม
มาพูดถึงน้องสาวคนเก่งมาดีกว่า พินต้าครับ
ครับ
โอ้โห ร้องเพลง เมื่อกี้เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โทษนะ
ใครไปเหยียบหางพี่เนี่ย
เออ
เฮ้ย
ไม่ใช่
น้องเขาร้องน้องเขาร้องดีขนาดเมื่อกี้เลยเหรอครับ
ทำได้ไงอ่ะคือแบบอยากรู้มากว่า ร้องโน้ตสูงขนาดนั้น แต่ว่าคือหน้าสบายชิลมาก
เออ
มีวิธีการยังไงสอนพี่แกงส้มเขาหน่อยครับ
เอะอะโยนด้วยนะเออพี่อยากรู้เหมือนกันไอ้โน้ตพ่อเมื่อกี้นะอยากรู้ว่าที่
ฟังไว้ ฟังไว้ พินต้า ว่าไปลูก
เออที่บ้านเนี่ยให้กินนกหวีดกี่ตัว
โอ้ แกง
ครับ
ลอจิกโงโง
โอ้โหด่าด่าเลยเถอะ